จิมจุ๋มจิ๋มครับ จุ๋มจิ๋มขึ้นบนรถแล้วยูริวิ่งเข้าไปข้างล่างแล้ว จุ๋มจิ๋มครับ จุ๋มจิ๋มครับ ยูริออกมาแล้วยูริตัวใหญ่เร็วก้อนเงินเอาแล้วก้อนเงิน ก้อนเงินรอจะเล่นกับน้องแล้วเนี่ย ไปเล่นหาน้องเลยไปเลย เลยเลย ใครเดินมาเนี่ยดุมดุมดุมอะไม่ลอยครับไม่ลอยครับไปไหนครับ ยูริกระโดดแล้วยูริกระโดดขึ้นแล้ว เข้าไปในตะกร้าเลยครับ ยูริยูริเข้าในตะกร้าเลย ไม่ลอยไปไหนครับ ไม่ลอยไม่ลอยไปไหนครับ ไม่ลอยเดินไปไหนครับ ไปไหนไกลเลยลูกเด้อ ขนุน ขนุนจะไปไหนแล้วนะ เล่นด้วยกันได้ ขนุนครับ ขนุนครับ ขนุนจะไปเล่นกับน้องหรือครับ ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย ไปตามไปตามจุ๋มจิ๋มเลยจุ๋มจิ๋มขึ้นไปวนแล้ว จุ๋มจิ๋มขึ้นไปตั้งนานแล้วลูกเอ้ย ยูริกับเมโลยแย่กันเล่นแล้ว ยูริเล่นกับเมโลยแล้วเล่นกับ <laughs> เมโลยเมโลยไม่อยากเล่นเลยมั้ง จุ๋มจิ๋มเป็นเด็กอยู่เนาะ ยูริเป็นเด็กอยู่เนาะ <laughs> เล่นแย่อะไรกันอะ ไม่โรยเล่นแรงนะลูกเด้อ ไม่โรยเล่นแรงนะลูกเด้อ <laughs> ยูริแย่เนาะ ยูริแย่ไม่โรยเล่นเนาะลูกเนาะ จุ๋มจิ้มขู่อะไรจุ๋มจิ้ม จุ๋มจิ้มขู่อะไรลูก ยูริ ใครเข้ามาเนี่ยขนุน ขนุนกระโดดใส่หลังยูริเลย ขนุนโดดใส่หลังยูริเลยครับ สยาม สยาม ก้อนเงินก้อนเงินเล่นกับสยามแล้วเอาเร็วเร็วเร็ว ก้อนเงินสยามกับสยามเร็ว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  เอาลงมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ก้อนเงินเอาแล้วก้อนเงินเอาแล้ว ก้อนเงินเอาแล้ว ก้อนเงินเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วก้อนเงินเอาแล้ว กัดอีกแล้วสยามไม่ไหวแล้ว สยามไม่ไหวแล้วถีบเลยลูกถีบเลย สยามสู้เขาสิครับ สยามสู้เลยสู้ก้อนเงินเลย ก้อนเงินกัดน้องแรงเด้อ ดูเด็กๆเล่นกันน่ารักดีนะครับ ก้อนเงินเขาก็ไม่แย่แรงหรอกแต่ตัวเขาหนักเนาะเท้ามันใหญ่เนาะ เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ลุยไม่ลุยไม่ไหน สยามสยามยอมแพ้แล้วสยามยอมแพ้แล้ว สยามยอมแพ้แล้วครับอีกไม่ไหวแล้วอีกก้อนเงินแรงเนาะ เอาเอากัดอีกแล้วกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว สยามสู้เลยลูกสยามสู้เลยลูก กลัวทำไมก้อนเงินอ่ะก้อนเงินมันทำไม่แรงหรอก เอาเลยแย่เลยแย่เลย แย่มันก่อนเลย ก้อนเงินว่าไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เล่นกันนะลูกนะอย่าทะเลาะกันเนาะ เล่นกันยังมีความสุขนะลูกเนาะ อยู่ด้วยกันยังมีความสุขเนาะ ทั้งหมาแมวทั้งคน เอา นี่ลูกอะไรเอาต้นมะเขือเทศสุกแดงเลยครับ มะเขือเทศ ทั้งนั้นเลยแล้วนี่ เพิ่งเห็นนะเนี่ยออกที่นี่เอง เป็นพวงเป็นพวงเลย ก้อนเงินก้อนทองว่าไงลูก สยามลุกขึ้นได้แล้ว ยูริมาแย่แล้วยูริมาแย่แล้ว ยูริมาแล้วยูริมาแล้ว <laughs> ก้อนเงินเอาแล้ว ยูริไม่สู้เลยเลยลูก <laughs> ไปแล้วยูริหล่นไปแล้ว น่ารักจังลูกเอ้ย ย้ำถีบเลยลูกถีบเลยลูก <laughs> เตะเลยลูกเตะเลย สยาม สยามไม่สู้แล้วหรือครับ จุ๊บจิ้มไปไหน เอามาเล่นกับยูริหรือ เล่นยูริหรือ เล่นขนุนไล่แล้ว ขนุนไล่แล้วขนุนไล่แล้วขนุนทำน้องแรงที ขนุนจะทำน้องแรงเด้อ จุ๊บจิ้มขู่ใครครับตัวเล็กนิดเดียวขู่ดีเฮีย ขู่อะไรอะลูกขู่อะไรอะ หืมขู่อะไรลูก เขาไม่ทำให้หรอกมีแต่ตัวเองกลัวเขานั่นแหละ เขาเขาอยากเล่นด้วยเขาอยากเล่นด้วย ตัวเองกลัวเขาเนาะ ขนุนจะทำน้องแรงเด้อเล่นด้วยกันดีๆนะลูกนะ จุ๊บจิ้มตัวเล็กเท่าเดิมนะครับไม่ใหญ่เลย น้องยูริน้องยูริโตแล้ว ซับวีไปที่ไหนมาหืม ไปไหนมาลูกเร็ว ไปไหนเรา จุ๊บจิ้มกับยูริ จุ๊บจิ้มเล่นกับยูริเร็ว กดเงินเอาแล้วกดเงินไล่แล้วกดเงินไล่แล้ว ยูริไปสู้แล้ว สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้กันนะครับดูเด็กๆเล่นกันสนุกดีนะครับ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ